จังหวัดนครนายกครับ นี่เป็นเหว
ทำไมมาทางนี้อ่ะ
ชีวิต กัปตันกัปตันจะพาผมไปไหนครับเนี่ย
พาไปเชือก
พาไปเชือดด้วยเหรอ
ไปแย่
จะลงไปทำไมเราเออเดี๋ยวเปิดตู้ด้วยไอ้ เกือบตาย วันนี้เรามา ขึ้นเขานะครับ เขาหัวหมวก จังหวัดนครนายก ดูป่าดิ เอาเรื่องเลย ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลเลยเหนื่อยแล้ว ทางก็จะขรุขระหน่อยนะครับจะมีหินมี รากไม้ โคลน มันจะลื่นหน่อยก็ต้องระวังด้วย แต่ก็ถือว่าไม่ได้ยากมากทางกำลังสนุกครับเดินสนุกเลย โหเสียงน้ำตก รอบด้านเลยครับ โอ้ มีธารน้ำไหลอยู่ข้างหน้านะครับ เดินมาสักพักเราก็มาเจอกับธารน้ำตกนะครับ ที่ เราก็จะเดิน ลุยน้ำไป ตอนนี้รองเท้าเปียกไปแล้วครับ เดินลุยน้ำมาเมื่อกี้ เราก็จะเดินเลาะ ไปตามลำธาร เรื่อยๆเริ่มเจอหิน หินก้อนเบ้อเริ่มเลย เขาหัวหมวกจะเลี้ยวซ้าย ต้นไม้ยักษ์ฝั่งขวา น่าจะเป็นต้นนี้ เดี๋ยวไปดู ต้นไม้ยักษ์ครับ เราจะขึ้นไปเขาหัวหมวกก่อนนะครับ ทางเริ่มชันละ เห็นอย่างนี้อาจจะไม่ชันนะครับ ของจริงคือเอาเรื่องนะ โอ้ ตรงนี้คือชันมาก ต้องค่อยๆเดิน รองเท้าก็เปิดไปละ พักก่อนไม่ไหว เหนื่อย เราต้องมีเสบียง เพื่อเพิ่มพลังงาน ช่วยได้นะครับช่วยได้เยอะเลย นี่คือมุมปกติ และนี่คือความชัน ร่วงลงไปนี่คือ เจ็บอะเจ็บหนักเลยอะ พักก่อนแล้วกันไม่อยากเหนื่อย ไม่อยากเจ็บ เราต้องไปต่อโอ้โหดูช่องนี้ เห็นแล้วท้อ เฮ้ย ดู ดูแบบ อันนี้คือต้องปีนจริงๆนะ ต้องหาที่เกาะดีๆ จับต้นมงต้นไม้อะไรไป นี่เป็นเหวนี่เป็นน้ำตก ต้องหาอะไรเกาะดีๆค่อยๆขึ้น เอาเรื่องอยู่นะ เอาละ ไปทางไหนเนี่ย ฝั่งนี้ก็มีริบบิ้น มีแยกขวา แยกซ้ายไปนู่น ไม่รู้อะ เดินตามริบบิ้นไปก่อนแล้วกัน ไปต่อครับ ต้องเดินแบบย่อๆ ก้มขึ้นนะ โอเค ริบบิ้นไปฝั่งนี้ โอ้ ชันมาก ชันต่อเนื่องเลยตรงนั้น นี่ ขึ้นข้างบนนี่คือเขาหัวหมวกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำไมมาทางนี้อ่ะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ผมเดินตามริบบิ้นมา
ฮะ
โอ้โห
อันนี้ออกมาจากไหน มาจากไหนคะ
มัน มาจากเอ่อ
มาจากต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปต้นไม้มาแล้ว
ครับผม
ขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวลงขวาปุ๊บมันก็จะเจอหัวหมวก
ทำไมโผล่มาทางเนี้ย
อ๋อครับ
หัวหมวกแล้วก็ลงลงแม่
อีกประมาณสองร้อย ร้อยสองร้อยเมตรนะ
ได้ครับ
อันนี้ไม่ได้หลอก
ขึ้นไป
ครับ
ไม่ได้
ใช่ใช่
ไม่ได้ทำคอนเทนต์
แล้วก็
ไม่หลอก
พอไปถึงหัวหมวก ไปถึงหัวหมวก
ไม่ไม่ลื่นเท่าแบบเนี้ย
เออ
อันนั้นมันวางเท้าง่าย อันนี้มันแบบยากหน่อย แต่มาถึงนี่แล้วก็ถือว่าโอเคละ
มาถึงนี่แล้วลงทางนู้นก็ง่ายแล้วล่ะแล้วเดี๋ยว
อยู่เงี้ยไหนเดียวเออ
ครับผม
ทางลงทางนู้นนะคะมันจะมีน้ำตกด้วยแวะเล่น
อ่าพอลงไปปุ๊บ
ครับ
น้ำตกได้
มีน้ำตก แล้วก็
อ๋อ
มีร้านกาแฟหน่อยหนึ่งแล้วก็ลง
ครับ
แล้วก็ลงถึงหมู่บ้าน พอลงถึงหมู่บ้านเสร็จปุ๊บ
วิวสวย
เลี้ยวขวาตรงไปน้ำตกสลัดไดต่อนะคะ
โอ้ย ครับผม
เฮ้ยน้ำตกสลัดไดสวย
อ่าอ่าประมาณเนี้ยขึ้นไปใกล้ละนิดเดียวครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ สรุปเรามาทางยาก <laughs> อะไรอยู่เนี่ย ผมว่าผมขึ้นมาตามริบบิ้นนะ โดนทางยากเฉยเลย โอเค ไปต่อ ใกล้จะถึงแล้ว พี่เขาบอกอีกประมาณสัก สามร้อยเมตร ถึงว่าอีกคนเขาถาม ขึ้นหรือลงคะ สรุป เดินขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นทางยากซะด้วย ปกติเขาลงกัน ผมเดินขึ้น ชีวิต ไปดูกันว่า ข้างบน จะสวยขนาดไหน คุ้มค่าไหม กับการที่ หอบสังขารมาขนาดนี้ เจอเชือกแล้ว น่าจะใกล้ถึงแล้ว ต้องไต่เชือกไป ตอนนี้เจอแดดแล้วนะครับ ถึงยอดยอดของภูเขาแล้วล่ะ ถึงแล้วนะครับ ในที่สุด เราก็มาถึง เดินไปดู ใกล้ๆกัน มีหน้าผา ต้องกลับแล้วนะครับ กลับ ต้องไปที่อื่นต่อ ยังไม่มีที่พักเลยวันนี้ ทางลงคือ ลื่น และชันมาก ต้องหาที่เกาะนะครับ อุ๊ย ตอนนี้คือ รองเท้าเปิดไปแล้ว สองข้าง พื้น ไม่เหลือแล้ว ต้องเซฟดีๆ เจอลำธารแล้ว เล่นน้ำก่อน เย็นเลย เย็น ผมต้องเดินกลับฝั่งไหนครับเนี่ย
อะไรคะ
เดินเดินตรงไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเนี่ยเดินไปตามทางเนี่ย
อ๋อครับ
ไม่ไกลแล้ว
ขอบคุณครับ เจอร้านน้ำแล้ว เมื่อกี้เจอร้านน้ำ กะจะซื้อน้ำเย็นๆกินซะหน่อย ลืมเอาตังค์มา ลืมกระเป๋าตังค์ สายชาร์จก็ลืม ตังค์ก็ลืม ลืมทุกอย่าง ลืมไม่ได้อย่างเดียว ลืมเขาไม่ได้ ชีวิต ทางขากลับ เดินชิวเลย อีกประมาณสักกิโลนึง ถึงที่เราจอดรถไว้ ดูดิ ทางรถเลยอะ ผมไปลุยอะไรมาวะเนี่ย ในที่สุด เราก็ ลงมาถึงที่จอดรถ สวัสดีช็อตตี้ สวัสดีเพื่อน โคตรเหนื่อยเลย ถึงรถแล้ว เกือบตาย แผนต่อนะครับ จะไปหาที่พัก จุดกลางเต็นท์ที่ไหนสักที่สักแห่งนึง ถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดกลางเต็นท์กันครับ ว่า จะโอเคไหม เดี๋ยวไปดูกัน ผมจะไปล่องแก่งกันต่อนะครับ ฮัลโหลครับ เอ่อผมมาถึงแล้วครับ ถึงที่ล่องแก่งแล้วครับ เดี๋ยวไปลุยกัน นู่น มันแน่นอน เจอกันครับ
แล้วพี่ตรงนี้เลยครับ แล้วหันหน้าไปทางน้องเลยครับ นั่งคุยกับน้องเล่นได้ครับพี่
อะไร
โอเคครับ กัปตัน กัปตันจะพาผมไปไหนครับเนี่ย
พาไปเชือก
พาไปเชือดด้วยเหรอ
พี่เข้าป่าหน่อยไหม
ฮะ
เข้าป่าหน่อยไหม
มาดิ เอาเลยเต็มที่
พี่หมอไปก่อนนะ
ได้หมดพี่อะ
ผมพาพี่เข้าป่ามาเลย
ได้
เดี๋ยวเวลาเข้าป่าแล้วพี่ดูน้องเสื้อมือนะครับเดี๋ยวมัน
อย่าลวก
พี่ไอ้ดิ ก็หลังมันเต็มมา
กัปตันก็มาดิเอ้ย กัปตันเรือผมล่วงไปแล้ว อ๋อแข่งกันดิบอกแข่งกันแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอม มาม่า มาม่า
อะไร อะไรของกัปตันวะเนี่ย
ว่ามึงก็คนบ้า
ไปดิเอาดิ เอาดิ หมุนทำไมล่ะ กัปตันจริงวะเนี่ยเอาหมุนเคว้งเลย โอ้โห
มาไป
เอาดิ
เออเล่นนะครับพี่
ต่อไปต่อ
พี่แล้ว
โอ้ กัปตันยังอยู่ปะเนี่ยอย่าหายนะ จะลงไปทำไมเราเออ เปิดตูดิไอ้
ไอ้บ้าไอ้พี่ไม่พายผมอ่ะ
มึงทิ้งพี่มึงอย่างนี้เหรอ
เออแก
แหมออกยาก
ทำไมเขาเข้าป่าไง
หนีไปไหน หนีไปไหน
งูงู
เหี้ย
เฮ้ยพี่อามงูหลังพี่อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอย่ามาขวางดิ
ไปดิกัปตันเร็วๆโอ้โห
คนหลังพี่คนหลังบอกเขียวอ่ะ
กัปตันไปสู้เขาเร็ว สู้เขา ไปกัปตันไปช่วยเขาหน่อยเร็ว
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น ค่าตัว ค่าตัวแพงซะด้วย
เฮ้ยอย่ากินแรงเลย คนเรามันก็มีมือนะ คนเราไม่มีมือสองข้าง
อีกไกลไหมครับ อ๋อขึ้นตรงนี้ใช่ไหม สนุกสนุกเอาเรื่องเลย จบทริปนครนายก เหนื่อย สนุกมากครับสุดๆเลย สนุกมัน เราเจอกันใหม่ อี พี หน้าจะไปเที่ยวไหนนั้นก็ติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาแวะใหม่นครนายกเจอนะครับ